วันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ได้พามาสนทนาธรรมที่ ลานธรรมแห่งพุทธะ ปรางประสูติตรัสรู้ ปรินิพพาน นัยยะแห่งธรรมนั่นก็คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่คือตรัสรู้แล้วก็ดับไป องค์พระศาสดาได้แสดงธรรมให้เราเห็น การแห่งการประสูติที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ตรัสรู้รู้แล้ว ในสิ่งที่รู้นั้นแล้วก็ดับไป ปรินิพพานก็คือดับ อันนี้คือสภาพธรรม น้อมเข้ามาในจิตใจของเรา อารมณ์สุขทุกข์เกิดขึ้น ตั้งอยู่ได้ไม่นาน และก็ต้องดับไป พระศาสดาแสดงธรรมด้วยรูปธรรม น้อมนำสู่นามธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ความดีแห่งพระพุทธองค์ที่เกิดขึ้นด้วยเจ้าชายสิทธัตถะ ตรัสรู้ด้วยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพานอันยิ่งใหญ่ ก็ยังมีการเกิดดับ สภาพธรรมในใจของเราก็เหมือนกัน อารมณ์ของเราก็เช่นเดียวกัน <coughs> มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่เห็น พ่อผู้ยิ่งใหญ่ได้สอนธรรมเราไว้มากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้พระพุทธองค์สอนไว้ทั้งหมดเลย เราเกิดมาเป็นส่วนน้อยๆในโลกใบนี้ จงน้อมเอาพระธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่พ่อสอนเอาไว้ทั้งสามโลก ไม่ใช่เฉพาะโลกใบนี้ มาเพียรกระทำมาลงมือปฏิบัติ มาใส่ไว้ในใจก็จะวิเศษวิคุณยิ่งนัก แต่เราทั้งหลาย ไม่ได้เห็นคุณค่าของพระธรรมเอาแต่โมหะโทสะไปใส่ไว้ในใจ ก็ได้แค่เศษของพระธรรม ปฏิบัติเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึง ลองละสิท่านทั้งหลาย ละโทสะละโมหะ ความโลภณประการทั้งปวง ฆ่าไม่ได้หรอกมันไม่มีตัวตน แต่เราสามารถเจริญสติ ละสิ่งเหล่านั้นได้ ต้นกล้าต้นธรรมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้เพียรปฏิบัติหรือติดตามธรรมะของพระคุณเจ้า นี่ก็เชื่อว่าท่านได้ละแล้วแม้ในขณะหนึ่งก็ถือว่าวิเศษพิคุณ ค่ำคืนนี้ ทุกท่านที่เพียรมาปฏิบัติท่านก็ได้ละทางโลก ละความสนุกสุขสบาย ความหวงความห่วงต่างๆทรัพย์สินสมบัติที่มีมากมายหรือน้อยก็แล้วแต่ หาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน ผูกมัดในจิตในใจของเรา สละมาได้ตั้งสามวันสามคืนแล้ว เราไม่รู้ไม่รู้ตัวเองนั่นนี่ว่าเราละได้ โมหะโทสะยิ่งไม่มีประโยชน์อะไร ทำไมเราจะไม่ละและจะละไม่ได้ถ้าเราจะละพิจารณาเห็นโทษ ที่ละไม่ได้เพราะเราคิดว่ามันดี ไม่เห็นโทษกิเลสทั้งหลายนี้ พระพุทธองค์ชี้ชัดว่าแล้วมันเป็นโทษ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยมีแต่ทุกข์โดยถ่ายเดียว ดังนั้นวันนี้ให้ทราบชัดว่า ความไม่ดีความชั่วทั้งหลายมีโทษทั้งนั้นเลย เปรียบเสมือนอาหารที่เราจะรับประทานเข้าไปสิ่งใดเป็นโทษเรายังไม่รับประทานลงไป อารมณ์ก็เช่นเดียวกันกิเลสในใจก็เช่นเดียวกัน อย่ารับไว้ในใจอย่าสั่งสมเอาไว้ มันจะมีการงอกงามเจริญเติบโต นั่นคือทุกข์สิ้นกาลนาน บัดนี้เราจะรักษาแต่สิ่งดีๆไว้ในใจความคิดที่ดีอารมณ์ที่ดี ความดีนี้ก็จะมีการเจริญเติบโตงอกงามบุญก็มีชีวิตบาปก็มีชีวิตดังนั้นพุทธบริษัททั้งหลายนะ แต่นี้ต่อไปตั้งใจรักษาความดีเจริญความดีและละสิ่งที่ไม่ดีในใจ เวลาเหลือน้อยแล้ว ในเวลาที่น้อยนิดนี้จงทำให้ดีที่สุด อย่าชะล่าใจอย่าประมาท กิเลสคือโทษในใจแม้เพียงเล็กน้อย พอเขาเติบโตขึ้นจะประกอบด้วยทุกสิ้นกาลนานล้างใจ วิจัยใจตนเอง ลองนั่งภาวนาพิจารณาดูนะ ให้ไปละโมหะโทสะในใจแล้วท่านจะสบายเบาเบิกบาน เหมือนเสื้อผ้าที่สั่งสมสิ่งสกปรกมานาน พอเราได้ไปซักไปทำความสะอาดออกจะเบาสบายเบิกบานขาวสะอาดสวยงามเลยแหละ เสื้อผ้าที่ใส่ซักมาหลายรอบแล้วนี่ แต่ใจของเรานะถ้าเราไป ผ่านกระบวนการด้วยธรรมะไปซักไปล้างใจเหมือนเสื้อผ้า ยิ่งจะสะอาดกว่านั้น ซักครั้งเดียวดีตลอดไป ละกิเลสในใจ ละความชั่วทั้งหลาย ไม่ได้ฆ่าทิ้ง ละโมหะละโทสะ อย่าไปเป็นสิ่งนั้น อย่าพูดอย่าคิดอย่าทำ อย่าไปส่งเสริม ละของตัวเองให้ได้และระวังอย่าไปหยิบยื่นให้คนอื่นทีนี้ โมหะโทสะ คำพูดคำจาสายตาที่มองกันไม่เป็นมิตรทั้งหลายนั่นแหละ เจริญสติระวัง ระวังใจตัวเองระวังความคิด ระวังกายวาจา ต่างคนต่างระวัง สำรวมแห่งตนละโมหะโทสะแห่งตน บริษัทนี้ก็จะงดงามยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเหมือนที่เรานั่งอยู่ขณะนี้ ทุกท่านมีความสงบ นิ่งอันนี้แค่สงบกาย ก็งามแล้วเป็นสุขแล้ว สงบใจเข้าไปอีก มีแต่ความเมตตาแผ่ออกไปเยือกเย็นเป็นสุขทีนี้ในชั่วขณะเรายังทำได้ ทำให้ได้ตลอดไปนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นยืนยาวขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องของระบบความคิด การเจริญสติรู้เท่าทันจิตแห่งตน ทุกคนทำได้ แต่เราไม่ได้มาเน้นตรงนี้ ไปให้ทานไปสวดมนต์ไปสนทนาไปทำบุญ ปีติสุขพอได้ประโลมใจเอาไว้กลับไปก็ทุกข์เหมือนเดิม ก็อยากไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้อีกก็ไปอีก อ่ะดีขึ้นบ้างก็แค่ประโลมประโลม ลองไป ละไปทิ้งไปล้างใจให้สะอาดสิ พุทธบริษัททั้งหลาย อยู่บ้านก็มีความสุข มาวัดก็สุขยิ่งนัก เพราะเอาความสุขที่บ้าน เอาความดีที่บ้านในชีวิตปกติประจำวันมาต่อยอดซึ่งกันและกัน คนนั้นสุขอย่างนี้ คนนั้นสุขแบบนี้ เราก็จะมีความสุขหลายยอดเพิ่มมากขึ้น เหมือนที่เรามา ถวายภัตตาหารในช่วงเวลาเช้าๆ มีไม่มากหรอก ต่างคนมีแค่อย่างสองอย่าง นำมารวมกันก็เป็นสิบ ยี่สิบอย่างมากขึ้นเอง ถ้าเรา บริโภคคนเดียวก็ได้วิตามินแค่หนึ่งอย่างสองอย่าง แต่ถ้ามาแชร์กันมารวมมาเสียสละ เรียกว่าให้ทาน พระคุณเจ้าก็ไม่รับทั้งหมด เพียงแค่ว่าเป็นแม่เหล็กดูดให้เรามารวมกัน เยอะๆ เสียสละเยอะๆ สารอาหารเพิ่มขึ้นเยอะๆ หลังจากท่านพิจารณาไปแล้ว เรามาบริโภคด้วยกัน จากที่มีแค่หนึ่งอย่างสองอย่างบริโภคคนเดียว เราจะได้บริโภคสิบอย่างยี่สิบอย่าง วิตามินครบห้าหมู่เลยนี่สิบหมู่ยี่สิบหมู่เลยทีนี้ เห็นไหม เราต้องมีความสุขไงมากินข้าววัดมารับประทานอาหารที่วัด สุขกายก็มองเห็นเป็นวิทยาศาสตร์ สุขใจทีนี้ได้สวดมนต์ได้ฟังธรรม ได้สมนานันจะเจอครูบาอาจารย์ เจอเพื่อนธรรม เจอลูกเจอหลาน โชคดีที่สุดแล้ว พุทธบริษัททั้งหลายเราเป็นชาวพุทธ ขนาดมาให้ทาน ยังมีความสุข ถ้าเราละกิเลสในใจอันสิ่งที่เป็นเครื่องเร่าร้อนน่ะ จะสุขขนาดไหน ถึงภาวนาไม่เป็นไม่อะไร ก็ให้ไปละโทสะโมหะในใจนะ ไปดับมันให้ได้ คือไม่คิด มันจะมาที่ความคิดก่อน คิดบ่อยๆ ตรึกตรองบ่อยๆ นึกบ่อยๆ ออกมาเป็นคำพูด ออกมาเป็นการกระทำ ดังนั้น สกัดตั้งแต่ความคิดให้เกิดขึ้น ถ้ามีธรรม เป็นโยมก็งาม ก็มีออร่า ในตามสภาวะของโยม เป็นพระคุณเจ้าก็จะงดงามยิ่งนัก ด้วยศีลด้วยธรรม เป็นเครื่องประดับใจ มีจีวร ผ้ากาสาวพัสขององค์พระศาสดาประดับกาย มีธรรมะประดับใจ ก็จะงามนอกงามใน พุทธบริษัททั้งหลาย มีแต่เสื้อผ้างามๆ เลือกสรรซื้อหามาใส่ มีธรรมที่งามๆ ประดับใจบ้างไหม เหมือนเสื้อผ้าที่เราใส่ไหม อย่าสักแต่ว่าทำนะ ต้องตั้งใจ ต้องใส่ใจ และต้องรู้ใจตัวเอง ว่ามีมากหรือน้อย ใจงามหรือใจขี้เหร่ ตั้งใจ ตั้งใจ รวบรวมบุญบารมี ดูใจตัวเอง วิจัยตนเองในค่ำคืนนี้และต่อไป อย่าชะล่าใจในโมหะโทสะ จงรีบละสิ่งที่ควรละ เจริญสิ่งที่ควรเจริญ สมาธิสติปัญญาศีล ภาวนาทานสวดมนต์ เมตตาเกื้อกูล เสียสละจาคะ อันนี้คือเครื่องประดับใจทั้งหมด หยิบมาใส่จิตใส่ใจเอาไว้ เราเอาโทสะโมหะประดับใจมานานแล้ว วันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ขอเน้นย้ำให้ทุกท่าน ได้เห็นความสำคัญยิ่งของธรรมะ แล้วน้อมไปใส่ใจ ตอนนี้เราเห็นเห็นภายนอกสวดธรรมะมีแต่สิ่งดีๆ ข้อนั้นข้อนี้ ได้หมด วันนี้ก็จบ ธรรมจักรย่อพระไตรปิฎก อันนั้นคือภายนอกคือวาจา ทำอย่างไร ธรรมจักรที่เราสวดนี่จะไปจักไปสารในใจในความคิดของเรา ไม่ใช่ว่าสวดธรรมจักรได้คล่องแคล่วชัดเจน แต่เวลาจะจักจะสารในจิตในใจกลับเอากิเลสไปจักไปสาร ก็ขาดทุนเปล่านะแบบนั้น ไม่ใช่ว่าได้ธรรมจักรนะ แม้จะไม่รู้จักธรรมจักร แต่ถ้าเอาทานศีลภาวนาเอาความดี ไปจักไปสารในจิตในใจในความคิดแห่งตนในคำพูดกับเพื่อนสารกับเพื่อนๆด้วยทานศีลภาวนาก็ประเสริฐเลิศล้ำ แม้จะสวดธรรมจักรไม่ได้ แต่ท่านก็มีธรรมะเป็นเครื่องจักรเครื่องสารในใจที่งดงาม อนุโมทนา